ละครชีวิตรัก ผีอีจวนตอนที่ห้า ทัชชัยรู้สึกไม่สบายใจที่เขานอนกับบ่าว แม้ว่าเธอจะเป็นคนเข้าหาเขาเองก็เถอะ เขาจึงมาหาหนิงที่ห้อง หนิง อยู่ไหมอะหนิง มันไม่อยู่หรอกเจ้าค่ะ คุณทัศน์ ไม่อยู่ หมายความว่ายังไงยายป้อม ฉันไม่เห็นหน้าหนิงมาสามวันแล้วนะ น่าแปลกใจหรือว่าไม่สบายมาก มันลาออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเจ้าค่ะ ขนย้ายข้าวของออกไปหมดเลย อะไรนะ ลาออกแล้วงั้นเหรอ แล้วหนิงไปไหน ยายรู้หรือเปล่า ไม่รู้หรอกค่ะคุณทัศน์ มันเป็นหลานอีฉัน แต่มันก็ไม่ยอมบอกอะไร ถามอะไรก็ไม่บอกเลยสักอย่าง อีฉันเดาว่ามันน่าจะกลับบ้านนอก ไปหาพ่อหาแม่มันนะเจ้าค่ะ แล้วบ้านเขาอยู่ที่ไหน ยายบอกฉันมาทีสิ คุณชายจะอยากรู้ไปทำไมล่ะคะ เรื่องของนางหนิงมันเป็นแค่บ่าว บอกมาเถอะนะยายป้อม ฉันมีเหตุผลของฉัน อยู่ที่ขอนแก่นเจ้าค่ะ จดมาให้ด้วยว่าบ้านของหนิงอยู่ที่ไหน <laughs> สาแก่ใจกูนัก ในที่สุด ไอ้ทัชชัย มันก็หลงเสน่ห์นางหนิงนางบ่าวในเรือน หลานของบ่าว ตัวมันก็เป็นบ่าว นางจวน เอ็งมันเลว เอ็งหลอกล่อนางหนิง ให้มามีอะไรกับหลานข้า แล้วไง สาแก่ใจ ลูกก็ได้เมียบ่าว หลานก็ได้เมียบ่าว คุณหญิงสจีเจ้าขา ช่างน่าสงสารอะไรเยี่ยงนี้ล่ะเจ้าคะ <laughs> คนอย่างเอ็ง มันต้องตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดได้เกิด อีจวน ก็ไม่ต่างกับมึงหรอก อีคุณหญิงสจี มึงฆ่ากู ฆ่ากูอย่างเลือดเย็น ฆ่ากูอย่างทุกข์ทรมาน มึงมันสมควรตายแล้ว กูไม่รู้สึกผิดหรอก ที่ฆ่ามึง อีจวน ย้อนไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว คุณทีเจ้าขา คุณแม่ของคุณที จะให้คุณทีแต่งงานกับคนอื่นหรือเจ้าคะ แล้วจวนจะอยู่ยังไงล่ะเจ้าคะคุณที ใช่ คุณแม่จะให้ฉันแต่งงานกับน้องนวล แต่ฉันยืนยันว่าฉันรักเธอคนเดียวนะจวน ฉันไม่เคยคิดจะรักน้องนวล <laughs> จวนเจ็บเหลือเกิน เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งใจเจ้าค่ะ ฉันขอโทษนะนวล ฉันจำเป็นต้องแต่งงานกับเขา แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะรักและดูแลเธออย่างดีที่สุด คุณนวลจะยอมรับบ่าวหรือเจ้าคะ ถ้าเธอแต่งงานมาแล้วรู้ว่า คุณทีมีบ่าวเป็นเมียอีกคน เธอจะยอมหรือเจ้าคะ ยอมไม่ยอมก็ต้องยอม ถ้าไม่ยอมก็ไม่ต้องแต่ง จวนยอมเป็นเมียบ่าว ขอแค่คุณทีสัญญาว่าจะรักและดูแลบ่าวอย่างดีที่สุด ขอบใจนะ จวน ฉันสัญญากับเธอว่าฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนใจจากเธอไปรักนวล ขอแค่เราเข้าใจกันก็พอ ใช่ไหมจวน ใช่เจ้าค่ะ ขอแค่เราเข้าใจและรักกันก็พอ พ่อที รีบไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวได้แล้ว หนูนวลจะมาแล้ว ขอรับคุณแม่ เมื่อชายหนุ่มออกไปแล้ว คุณหญิงสจีจึงก้าวฉับๆเข้ามาหาจวน อีจวน มึงอย่าสาระแนเสนอหน้าไปให้หนูนวลเห็นนะ ถ้ามึงสาระแนไปแล้วก็ กูจะตบหน้าสวยๆของมึงให้แหกเลยคอยดู เจ้าค่ะ คุณหญิง อย่าคิดว่าจะเผยอเทียบหนูนวลได้ เอ็งมันเป็นแค่บ่าว อีลูกขี้ครอก ส่วนหนูนวลเป็นลูกเจ้าพระยา มันเทียบอะไรกับเอ็งไม่ติดเลย จำเอาไว้ อีฉันไม่เคยคิดจะไปเทียบ อีฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเจ้าค่ะ <laughs> ถ้าไม่เคยคิดก็คงไม่ยอมเป็นเมียลูกชายฉันง่ายๆหรอก เรารักกันนะเจ้าคะ คุณหญิง ฉันถามหน่อยเถอะนะ ว่าถ้าพ่อทีเป็นแค่บ่าว ไม่ได้เป็นลูกชายของฉัน เอ็งจะรักเขาไหม ฮะ นางจวน รักเจ้าค่ะ ต่อให้คุณทีเป็นแค่บ่าว บ่าวก็จะรักคุณที เพราะว่าบ่าวรักคุณทีที่ตัวของคุณทีเจ้าค่ะ ทุย อย่ามาตอแหล กูไม่เชื่อมึงหรอก อีจวน ที่มึงพูดแบบนี้เพราะมึงรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่ลูกชายของข้าจะกลายเป็นบ่าว ใช่ไหมล่ะ <laughs> คุณหญิงสจีออกไป จวนได้แต่ตาวาวโรดด้วยความแค้น มึงคอยดูฤทธิ์กูก็แล้วกัน อีคุณหญิง กูไม่ปล่อยให้อีนวลมันมาแย่งผัวกูไปได้หรอก มึงคอยดูก็แล้วกัน เมื่อนวลมาถึงบ้านของคุณหญิงสจี ด้วยความสวยอ่อนหวานน่ารัก ดูผู้ดีของนวลทำให้ชายหนุ่มเองก็อดตกตะลึงไม่ได้ สวัสดีค่ะพี่ที จ้ะน้องนวล น้องนวลสวยกว่าที่คุณแม่บอกเอาไว้มากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ที มามามาหนูนวลขึ้นไปบนเรือนก่อนลูก โอ้โห แต่งตัวแบบนี้ สวยน่ารัก น่ามองไปทั้งตัวเลย จริงไหมพ่อที จริงขอรับคุณแม่ ขอบพระคุณคุณพี่แล้วก็คุณป้ามากนะคะ เรียกแม่สิจ้าหนูนวล อีกหน่อยเราก็เป็นดองกันแล้ว ยังไงยังไงซะ แม่ก็ต้องเป็นแม่ของหนูนวลอยู่ดีนั่นแหละจ้ะ เจ้าค่ะคุณแม่ ยิ่งได้พูดคุยด้วย ยิ่งได้รู้จักธีระกลับยิ่งชอบนวลมากขึ้น น้องนวลจ๊ะ ได้ข่าวว่าน้องนวลเคยไปอยู่ที่ปีนังมาด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณพ่อส่งนวลไปอยู่ที่นั่น ไปอยู่กับคุณป้า ไปเรียนเกี่ยวกับการบ้านการเรือนนะเจ้าค่ะ อือหือ ไปเรียนไกลถึงปีนังเชียว คุณป้าบอกว่าเมื่อเราออกเรือนไป ไม่ใช่แค่ทำหน้าที่ภรรยา แต่ต้องทำหน้าที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเรือน งานบ้านการเรือนเป็นสิ่งสำคัญเจ้าค่ะ คุณป้าท่านสอนถูก ชายหนุ่มได้พูดคุยกับนวล ก็ยิ่งชอบเธอมากยิ่งขึ้นไปอีก สวย ทำไมมันสวยจัง ฮะ ไง อีจวน เตรียมตัวตกกระป๋องหรือไงมึงอ่ะ อีป้อม มึงไม่ต้องมาสมน้ำหน้ากู ถึงยังไง คุณทีเขาก็รักกู ไม่ได้รักคุณนวล มึงมันก็แค่บ่าว ผู้ชายเวลามันอยากได้ มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ อย่าไปหลงคารม คิดว่าเขารักเองหน่อยเลยนางจวน บ่าวอย่างกูนี่แหละ จะเป็นนายมึงให้ดู อีป้อม <laughs> อย่างมึงน่ะเหรอ น้ำหน้าอย่างมึงเหรออีจวน มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงวางยาคุณหญิง เรื่องนี้คุณหญิงยังไม่ทราบ ถ้าคุณหญิงรู้เรื่องเมื่อไหร่ มึงโดนเฉดหัวออกไปจากบ้านหลังนี้แน่ อีป้อม มึงอย่ามาใส่ร้ายกูนะ กูไม่เคยทำ กูเห็นกับตาว่ามึงเอายาใส่ให้คุณหญิงกิน พอคุณหญิงกิน คุณหญิงก็เป็นลมเป็นแล้งสุขภาพไม่ดี มึงไม่มีหลักฐาน อย่ามาใส่ร้าย หลักฐานก็อาการป่วยของคุณหญิงไงล่ะ เอาสิ อยากบอกก็บอก และจำไว้ว่ามึงอาจจะเป็นรายต่อไป อีป้อม มึงนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ อีจวนเอ้ย ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบละครแนวพีเรียดเรื่องนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ